โอเคครับคีตาญชลีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวให้รู้จักนิดนึง
ก็ชื่อคีตาญชลีแสงสังนะคะ ครั้งนี้ก็มาออกงานกับกรุ๊ปเป็นครั้งแรกชื่อเรื่องมหรสพเวลาค่ะ หนังสือเล่มนี้ก็เป็นรางวัลอ่านเอาก้าวแรกปีล่าสุดปีนี้ค่ะ
ครับผมเรื่องราวเป็นอะไรยังไงลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับผม
เรื่องราวจะ เกี่ยวกับนักเขียนคนหนึ่งเป็นนักเขียนผู้ชายที่เขาเขียนเรื่องราวลึกลับ แล้วเขาก็ได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ไปเช่าบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังนั้นน่ะมีวิญญาณผีสาวสิงสถิตอยู่ ตัวเขาก็จะต้องมีสองหน้าที่ที่จะทำก็คือเขาโดนให้เพื่อนชวนไปเขียนบทภาพยนตร์ด้วย ดังนั้นเขาก็เลยจะต้อง พยายามที่จะสร้างหนังให้สำเร็จ แล้วก็พยายามที่จะต้องช่วยผีสาวคนนั้น ให้ได้ ก็คือตรงตามชื่อเรื่องเลยค่ะมหรสพ ก็แปลว่าความบันเทิงใช่ไหมคะ ส่วนเวลาก็คือเวรกรรม เรื่องนี้ก็จะพูดถึงวงการหนังไทยในสมัย หนังไทย สิบหก มมกำลังเฟื่องฟูสุดขีดนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของเวรกรรมที่ตามกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนด้วยค่ะ
ผลงานเล่มนี้ไม่ใช่เล่มแรกใช่ไหมลองเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนหน้านี้เคยมีออกผลงานมาแล้วหลายเล่ม
ก็ผลงานเล่มนี้ไม่ใช่เล่มแรกค่ะ ถ้ากับ กรุ๊ปแล้วก็อ่านเอาเนี่ยก็เคยลงผลงานในนั้นสามเรื่องคือจระเข้คอยเธออยู่บนทางช้างเผือก เรื่องชมาห้าชีวิต เรื่องโอ้ขอโทษนะคะสี่เรื่อง แล้วก็เรื่องเอ่อเพลงเงาดอกงิ้ว แต่ที่ได้มีโอกาสมาพิมพ์กับกรุ๊ปคือเป็นเรื่องแรกค่ะ คือเรื่องมหรสพเวลา แล้วก่อนหน้านั้นก็เคยมี ได้รับรางวัลนั้นมีบุ๊กอวอร์ดนะคะเรื่องนักสืบหลังเลน แล้วก็รางวัลแว่นแก้ว อันนั้นจะออกกับ สำนักพิมพ์นานมีบุ๊กค่ะ
เป็นยังไงบ้างมาอยู่กับกูบ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังนิดนึง
บ้านหลังนี้น่ารักมากๆ ให้เกียรตินักเขียนมากๆ แล้วก็ทำงานกันได้แบบ สบายใจอะค่ะ โดยเฉพาะเรื่องนี้ค่ะ ตัวเองต้องบอกว่าโชคดีมากที่ที่ได้บก.ที่ดีอะค่ะ คือนอกจากจากจะจะใช้คำว่าอะไรดีคะ นอกจากพี่เขาจะจะให้เกียรติเราคือถามทุกอย่าง ไม่ไม่ใช่อยู่ๆมาแก้งานของเราเลย เรื่องบางเรื่องซึ่งมันเป็นเรื่องย้อนยุคอะเขาก็สามารถให้คำแนะนำในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่ะ ก็เลยรู้สึกประทับใจแล้วก็ภูมิใจกับผลงานเล่มนี้มากๆ เพราะว่ามันมันได้ใส่รายรายละเอียดที่เป็นจริงแล้วก็หาข้อมูลกันทั้งตัวเราเองทั้งคำแนะนำของบก.ค่ะ
ครับผม
ก็เลยรู้สึกประทับใจกับการทำงานของที่นี่มากๆเลยค่ะ ก็เล่มนี้นะคะ ก็มาที่นี่เปิดตัวครั้งแรกมาที่ เอ็น สิบแปด เลยค่ะ จะอยู่ที่ เอ็น สิบแปด และถ้ามาที่เนี่ยวันนี้ก็จะมีใบปิดหนัง แบบเก่า เราให้เป็นของสมนาคุณให้ด้วยพร้อมกับหนังสือเรื่องมหรสพเวลา แต่ตัวเองอาจจะอยู่จนถึงประมาณห้าโมงเย็นนะคะ หลังจากนั้นก็อาจจะไม่ได้มี อันนี้แจกแล้วค่ะ
กว่าจะได้ออกอากาศก็พรุ่งนี้ไม่เป็นไรโอเคขอให้หนังสือขายดีนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อืม